ก็คือตุรกีใช่ไหมคะ
อืม
เป็นอีกความขัดแย้งหนึ่งที่เรากำลังดูอยู่เนอะ
อืม
เพราะว่าประท้วงกันต่อเนื่องมาที่อิสตันบูลเนี่ยตั้งแต่พุธที่แล้ว ตอนนี้ครบสัปดาห์หนึ่งพอดีนะคะ
อืม
หลังจากการจับกุมนายเอเครม อิมาโมกลู ซึ่งเป็นคู่แข่งทางการเมืองของประธานาธิบดีเรเซป
ค่ะ
เตยิป เออร์โดกัน ซึ่งเป็นประธานาธิบดีคนปัจจุบัน คือเอเครมเนี่ยโดนข้อกล่าวหาว่าคอร์รัปชัน แล้วก็คือทางพรรค CHP ที่เป็นฝ่ายค้านประกาศเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาบอกว่าให้เอเครมเนี่ยเป็นตัวแทนพรรคลงชิงตำแหน่งประธานาธิบดี
อืม
แล้วก็บอกว่าจะประท้วงเนี่ยการประท้วงเนี่ยจะยุติวันอังคาร แต่วันนี้วันพุธแล้วเนาะ ล่าสุดก็เข้าไปเช็คในเว็บไซต์
อืม
อัลทายานะคะ ซึ่งเป็นของตุรกีเนี่ยเขาบอกว่ามีคนโดนจับไปกว่า 1,100 คน ในจำนวนนี้มีนักข่าวด้วย 10 คน รวมถึงช่างภาพของ AFP ทางผู้นำยุโรปเนี่ยก็ต่างก็เรียกร้องแหละบอกว่าให้ตุรกีรักษาความเป็นประชาธิปไตยเอาไว้ คราวนี้ คุณเอเครมนี่เป็นใคร ไหนมาดู เมื่อวานนี้เรามีกราฟิกใช่ไหมที่มาที่ไปของเขาคนนี้ว่าเข้าสู่การเมืองเมื่อช่วงปี
ใช่ ใช่ค่ะ
2008 เป็นสมาชิกของพรรค Republican People's Party หรือ CHP ซึ่งเป็นพรรคฝ่ายค้านใช่ไหมคะ ตอนเรียนหนังสือการศึกษาก็เรียนจบจาก Istanbul University นะมหาวิทยาลัยอิสตันบูล เรียนทางด้านบริหารธุรกิจ แล้วก็เรียนทางด้านการบริหารทรัพยากรมนุษย์ เป็นนายกเทศมนตรีเมื่อปี 2019 ค่ะ เคยมีคดีนะคนนี้ คือศาลสั่งจำคุกเมื่อปี 2022 ตอนนั้นดูหมิ่น กกต.เขาเรียกว่า Election Council ก็คือเหมือนกกต.ของตุรกีอะไรว่าง่ายๆ
อืม
โดนตัดสิทธิ์ทางการเมืองด้วย แต่ก็อยู่ระหว่างอุทธรณ์นะคะ ก็เป็นสถานการณ์ล่าสุดที่เราพยายามดูกันว่า จะไปยังไง จะประท้วงยุติไหม หรือว่าจะรุนแรงต่อ เพราะว่า
ซึ่งผู้ประ
ต่อเนื่องมาก็
ค่ะ ซึ่งข้อหาที่อิมามโมกลูโดนก็คือ คอร์รัปชันแล้วก็นอกจากคอร์รัปชันแล้วก็จะมีข้อหาก่อการร้ายด้วยซึ่งเหตุที่ทำให้เหตุการณ์ประท้วงรุนแรงเพราะว่าผู้ประท้วงมองว่าไม่เป็นธรรมหรือเปล่าแล้วเป็นข้อหาที่ถูกตั้งมาเพื่อบางส่วนก็จะมองว่าเป็นการกลั่นแกล้งทางการเมืองหรือเปล่าเพราะว่าในอนาคตเนี่ยอิมามโมกลูคือตัวเต็งที่จะลงชิงตำแหน่งประธานาธิบดีนะคะแข่งกับเอโดอานซึ่ง เอดวนซึ่งเป็นประธานาธิบดีตุรกีปัจจุบันค่ะ อืม
ใช่
ก็เลยมีการแบ่งเป็นสองฝ่ายว่ามองเอ๊ะจะเป็นการกลั่นแกล้งทางการเมืองหรือเปล่าหรือว่าอิหม่ามมักรูทำผิดจริงอันนี้
ค่ะ อืม
ซึ่งขณะนี้เนี่ยก็ยังการประท้วงเนี่ยยังคงเกิดขึ้นในเมืองใหญ่ต่างๆอังการา
ใช่
อิสตันบูลแล้วก็อิสมาเนาะอืม
อิสตัน ก็ยังไม่จบ
ยังใช่ยังคงยืดเยื้ออยู่นะคะการประท้วงที่ตุรกี
ง่ายๆนะคะ ใช่ ค่ะ ค่ะ
อืม